จ้ายายตาพัทยาจ้าสวัสดีจ้าพอสวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าจ้าครึ้ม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  ยายก็ออกไปไสบ่ได้ก็คือเก่าจ้าพากินจ้าก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ มะระไก่ตุ๋นมะระกับเปีย เปียเปียนะคะตุ๋นไว้ เป็นกับไก่ ไอ้ปีกไก่ตีนไก่คอไก่มีแต่ไก่ไก่ค่ะไก่เหนียวจ้าไก่เหนียวเบิ่งแนวเริ่มเปียค่ะ นี่ นี่ นี่ไอ้มะระ เบิ่งค่ะปีกไก่ปีกบนปีกล่างรวมกันค่ะแล้วก็ขาคอแล้วก็ตีนไก่ รวมกันอุ้ยยายหิวข้าว บ่าย 2แล้ววันนี้กินข้าวเช้าข้าว เช้าข้าวเที่ยงอยู่จ้ามาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวง่ายๆจ้านี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นไก่ฉีกนะคะไก่เหนียวค่ะ ผู้อุปถัมภ์รายการน้ำดื่มแม่มอดนะคะผู้อุปถัมภ์อย่างเป็นทางการค่ะ เย็นๆน้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะคะ ก่อนกินกะ นี่ค่ะขอคารวะน้ำแก้วน้อยนะคะ ยาชูกำลังจ้ะยายตามมาจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวไก่นำกัน ผักถือกันโหระพา มีมะระดิบมีมะระ ตุ๋นค่ะ เส้นเล็กยายว่ามีเส้นหมี่ ว่ามันมีเส้นหมี่ปกติยายกินแต่เส้นหมี่ ลูกชิ้นไก่ยังดีนะคะมีลูกชิ้นด้วยกินเจอไปไปก่อนเร็วนั่งลง ไข่มันเปีย ว่ามันลุยแล้วค่ะมันเย็บมาก่อน อุ้ยแซ่บแถมแห้ง นัว ปีกจ้ะ เฮ็ดหลายค่ะแกงที่กินหมดปะเนี่ย นั่นไปอิ่ม นั่นละ มันก็คอไก่ ตกแฮงแต่ฝน เปิดประตูไว้ก่อน ฮ้อน มันเอาจ้ะ ตกอยู่หมดมื้อ ปีกไก่ค่ะ ปีกบน ปีกบน ปีกล่าง โอ้ย แซ่บ เหี่ยปาก โอ้ย กินกับข้าวบ่ได้ บ่เหี่ยปาก ว่าแม่นยายตา <laughs> ตกโปะปะโปะปะ <laughs> แซ่บอีหลี ถามทุกคนที่กินเขาก็ว่าแซ่บเด้อจ้ะนี่ สามสี่คนนี่ น้ำปรุงก๋วยเตี๋ยวนัวเหลือเกิน ใส่ใบที่อารมณ์ดีพร้อม มันก็เลยนัว <laughs> แซ่บเหลือเกิน แซ่บ แซ่บอีกแล้ว เซาไปฝน ลูกชิ้นไก่อย่างดีนะคะ โอ้ย แซ่บคัก แซ่บอีหลี อร่อยอีกแล้ว ยายมันได้สิอ้วนเป็นหน้า ได้กินหยังก็แซ่บ ตีนไก่ไปไหนหมด หัวไชเท้าจ้ะ ข้อไก่ อันเปียกรุบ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  แซ่บ โอ้ย ตายแล้ว แซ่บคักเนาะบัดนี้ ทั้งเหี่ยแตกเหี่ยแตนจ้ะ โอ้ย ตายแล้ว อย่าลืมหยังฮู้บ่ ปิ้งบักพริกไว้ลืม <laughs> เหี่ยแตกเหี่ยแตน ลืมบักพริก เดี๋ยวไปเอาบักพริก จ้ะ เอาบักพริกมาแล้ว เบิ่งยายย่างบักพริกไว้ ย่างถ่านอย่างดี <laughs> จนสิอิ่ม ยังคิดพ้อ โอ้ย เผ็ดแท้ แทงนั่ง เอาใส่จานไว้ ลืมแหม ลืมยกมาจนสิหมด จนกินสิหมด ถืกกันเนาะ ว้าย เผ็ด พริกกะเหรี่ยง หอมเปรย์ ผักชีฝรั่งจ้ะ กินหลายคักแท้ แซ่บ เปรี้ยวดีครับ เผ็ด เหงื่อแตก เหงื่อแตก มะระดิบ มะระใหญ่ค่ะ มะระใหญ่ เผ็ด ไปมาไป เผ็ด โอ้ย เผ็ดค่ะ เผ็ดแท้ โอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด ไว้ก่อน ไว้ก่อน บ่ไหว โอ้ยจ้า จั่งใดก็คือเก่าแซ่บ ขอบคุณกับข้าวจ้า โอ้ย ปากยายปัว โอ้ย น้ำดื่มแม่มด ช่วยด้วย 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 น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า ตาย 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 โอ้ยจ้า ยายเผ็ด คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เฮ้ย ซอยเป็นกำลังใจให้ยายตาแหน่เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อๆ ไปจ้า คลิปนี้เผ็ดคัก โอ้ย ยายไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ